ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเด้อบ่าวยาคนเดิมครับผม วันนี้แอดก็ได้มาทำภารกิจอยู่ที่คูเมืองครับผม มาหา อาจารย์หลวงพี่มีเส้นครับผมเป็นหลวงพี่มีเส้นครับผมมาตาม ตัวเลขของเพิ่นครับน้องครับเนาะ ตัวเลขของเพิ่นสิเป็นจังไดนะเฮาจังเขาไปเบิ่งครับผมแต่ว่าตอนนี้แอดเพิ่งมาถึงนะครับเนาะเพิ่งเดินทางมาถึง ก็ขอบอกไปก่อนนะครับเด้อแอดมินบอกว่าตัวเลขทุกตัว มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดนะครับเด้อให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมเบิ่งแล้วก็จังวิเคราะห์เอาครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นที่กันครับของ หลวงพี่มีเซนส์ครับผมของหลวงพี่มีเซนส์เนาะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับผมตัวเลขสิเป็นจะได้นั่นก็ ให้เขาไปเบิ่งพร้อมกันครับผมเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผมไปตัวเลขสิเป็นจะได้เฮากะเข้าไปเบิ่งในกันนะครับเนาะ อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเด้อบ่าวยาคนเดิมครับผม วันนี้ก็ได้มาตามตัวเลขของหลวงพี่มีเส้นนะครับเนาะแต่ว่าก็ พอดีมาห้องหอดวัดเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอันใดโทรไปหาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ครับผมเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะก็เลย แอดมินก็เลย ได้มา หาเพิ่นอยู่หน้าประตูครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขไว้ให้นะครับเนาะอยู่หน้าประตูของห้องเองครับผม นะครับเพิ่นเขียนไว้ให้ครับผมอ่ะ นี่ครับ อืม นี่ครับ อ่ะ เพิ่นให้มากกับสาม หกแปดนะครับเนาะสามหกแปดครับผมวิ่งแปดครับผม แล้วก็มาหกหนึ่ง ครับผมหกหนึ่งครับผมหกหนึ่งแล้วก็มาขีด หนึ่งครับผมอันนี้คือ เลขที่หลวงปู่หลวงพ่อมีเซ็นก็หลวงพี่มีเซ็นครับผมที่เพิ่นได้ เฮ็ดเขียนไว้ให้ครับหน้าประตูครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ครับผมเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังให้ตัวเลขไว้คือเก่าครับผมเพิ่นให้ตัวเลขไว้คือเก่า เพราะว่า มาถึงวัดแล้วเฮาจังได้ โทรประสานหาเพิ่น ครับผมเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปกิจนิมนต์เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบอกว่าตัวเลขนั่นอยู่ ที่หน้าประตูเนาะครับเนาะเพิ่นได้เขียนไว้ให้ครับผมก็ได้เป็นสาม หก แปดครับผมวิ่งแปดนะครับเด้องวดนี้ครับผมเพิ่นให้วิ่งแปดครับผมหก หนึ่งแล้วก็ขีด หนึ่งครับผมอันหกหนึ่งนี่ก็อาจ อาจจะเป็นล่างครับผม หนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นวิ่งล่างครับผมแต่ว่าสามหกแปดนี่น่าจะเป็นบนเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องมักจังไรก็ เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับเนาะให้พี่น้องวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อวิ่งแปดเนี่ยครับผมเพิ่นให้วิ่งแปดนี่อาจจะเป็นวิ่งข้างบนก็ได้ครับผมของเพิ่นครับผมที่เพิ่นให้วิ่งแปดนะครับผม แต่ว่าหก หนึ่งนี่ก็คืออาจน่า น่าจะเป็นลางนะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นลางครับผม แต่ว่าเพิ่นให้มาขีดหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเลขวิ่งครับผมวิ่งลางนะครับเนาะ เออเฮาจังใดเฮาก็จังคอยไปจับเอาครับผม มักบนมักลางพี่น้องก็จับเอาเด้อครับเด้อนี่ครับผมของหลวงพี่มีเซนส์ครับผมหลวงพี่มีเซนส์ครับผมงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ ผิดแต้มหนึ่งครับผมงวดที่แล้วเพิ่นให้ผิดแต้มหนึ่งครับผมงวดนี้เพิ่นก็ ว่าขอสิแก้มือให้ครับผมสามหกแปดวิ่งแปดครับผมแล้วก็หกหนึ่ง วิ่งหนึ่งครับผมน่าจะเป็นลางนะครับเด้อหกหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับผมอาจจะให้พี่น้อง เอ่อเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เอาครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผมเป็นสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นครับผมอ่า ครับผมเพื่อไป จับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่าครับผม อ่าครับผมแอดมินก็ขออนุญาตสรุปให้นะครับเด้อของหลวงพี่มีเซนส์ครับผม ถึงแม้ว่าเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็ได้เขียนไว้ให้หน้า ประตูห้องเพิ่นครับผมเพิ่นได้เขียนไว้ให้หน้าประตูห้องเพิ่นอยู่หน้าประตูห้องเอาหน้าประตูกุฏเนาะครับเนาะเอาหน้าประตูกุฏเพิ่นครับผม เพิ่นให้มากกับสามหกแปดครับผม วิ่งแปดนะครับเนาะแล้วก็มาหกหนึ่งเนาะแล้วก็มาวิ่งหนึ่งครับผมหกหนึ่งวิ่งหนึ่งอาจจะเป็นลางนะครับเด้อเพราะว่าสามหกแปดนี่วิ่งแปดนี่มันอาจจะเป็นบนครับผมแอดมินก็เลยขออนุญาตมาจับให้นะครับเนาะเป็น สามหก สามแปด แปดหก หกหนึ่งครับผมอ่า ก็ตัวเลขก็ตามนี้นะครับผมของหลวงพี่มีเซนส์นะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยผมกับแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นเพราะว่าแอดมินก็บ่ฮู้คือกันว่าตัวเลขสิเป็นจังไดสิมาจังไดสิเข้าจังไดสิหลุดจังไดครับผมแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับผมให้พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเอาครับว่าตัวเลขถ้าหากว่า ตัวเลขของหลวงพี่มีเส้นเพิ่นอาจสิไปดงตรงใจกับของพี่น้องก็จังคอยเอาไปลงทุนนะครับเนาะคันบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ครับผม ก็เบิ่งแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องบ่าวยาคนเดิม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับเนาะมื้อนี้ก็แอดมินก็ได้ มา ถึงวัดเพิ่นแล้วครับผมแต่ว่าก็ เราบ่อยู่นะครับของหลวงพี่มีเส้นเราบ่อยู่แล้วอาจสิไปกิจนิมนต์ทางอื่นก็ได้ครับผมแต่ว่า ตอนช่วงมาฮอดนี้ทีมงานเพิ่นก็ได้ ประสานไปถึงเพิ่นแล้วครับผมก็เลย จังคอยหูว่าตัวเลขเพิ่นเขียนให้ว่าอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ครับผมก็เลยได้มา ถ่ายทำนำเสนอให้ครับผมนี่คือแนวทางนะครับเด้อแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด ครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงสูง นะครับเนาะ ก็ใส่วิจารณญาณเอาครับผมมักตัวใดก็จังคอยลงทุนเนาะครับเนาะขันบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆถือหวยรวยเบอร์นำกันนะครับเนาะให้สุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อสาธุ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับผมนั่นก็คือเป็นตัวเลขของหลวงพี่มีเซ็นส์นะครับเด้อ ที่ท่านได้เห็นได้รับชมนั่นก็คือตัวเลขของเพิ่นครับผมแต่ว่าแอดมินมากอะ เพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ เพิ่นบ่อยู่เพิ่นแต่ว่ากันยังดีที่เพิ่นได้ เอาตัวเลขไว้ หน้ากุดเพิ่นให้ครับผมแอดมินพ่อได้ให้แอดมินได้มาเห็นได้มาถ่ายทำครับผม ก็ขอ ให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นครับผม ทุกตัวเลขทุกตัวก็เป็นล้วนแต่เป็นสูตรคำนวณครับผมเป็นสูตรคำนวณทั้งนั้นครับผมตัวเลขทุกตัวเพิ่นก็ได้นะครับเนาะให้พี่น้องได้ ใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมแอดมินก็เป็นเพียง แนวทางหรือว่าสื่อกลางหรือว่าเป็น ผู้นำเสนอเท่านั้นเนาะครับเนาะเฮาก็บ่สามารถที่สิอาจ สิล่วงรู้ได้ว่าตัวเลขเพิ่นสิเข้าของสิหลุดเนาะครับ ให้พี่น้องได้ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อเพราะว่า มากับบ่เห็นเพิ่นเนาะครับเนาะ กันเห็นเพิ่นกับตัวเลขก็สิอาจสิเป็นจังเดียวกันกับที่เพิ่นเขียนไว้ให้นี่ล่ะเพราะว่า มันเป็นสูตรที่เพิ่นคำนวณออกมาแล้วครับผมคำนวณเพิ่นคำนวณออกมาแล้วก็ได้ตัวนี้ ครับผมตัวเลขก็สิเป็นตัวนี้ตัวเดียวกันคือเก่าครับผมถึงแม้ว่าเพิ่นบ่อยู่ก็จริงครับผม ก็ ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผมที่เขามารับชมนะครับเนาะ ขอให้มันหมานกันสุผู้สุคนนะครับเด้องวดนี่งวดสิมาเนี่ยครับผมวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมแนวทางสื่อกลางแอดมินเป็นผู้สรรหามาให้ครับผมอยู่ที่ วัดของหลวง พี่มีเซ็นส์นะครับเนาะของหลวงพี่มีเซ็นส์ครับ แอดมินก็เป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีทุกความสุขความเจริญอ่ะลำลำเรื่อยๆอีกเทื่อนึงครับผมโชคมาน้ำกันอีกเทื่อนึง ครับขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ